สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อย ใช้อย่างไรให้ถูกต้องปลอดภัยได้ผลดี หัวข้อที่จะพูดถึงในเรื่องของสารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อย หัวข้อที่ 1 วัชพืชในไร่อ้อยทำไมต้องกำจัด หัวข้อที่ 2 คือประเภทและชนิดของวัชพืชในไร่อ้อยทำไมต้องรู้ หัวข้อที่ 3 การจัดการวัชพืชในไร่อ้อยมีอะไรบ้าง หัวข้อที่ 4 ในไร่อ้อยทำไมต้องใช้สารกำจัดวัชพืช หัวข้อที่ 5 ก็คือ หลักการใช้สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยมีอะไร หัวข้อที่ 6 วิธีการใช้สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยเป็นอย่างไร หัวข้อที่ 7 เครื่องมือและอุปกรณ์ในการใช้สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยมีอะไร หัวข้อที่ 8 ก็คือการคำนวณปริมาณน้ำยาต่อไร่ทำอย่างไร 9 การคำนวณการผสมสารผลิตภัณฑ์ลงในถังทำอย่างไร 10 ข้อผิดพลาดของการใช้สารกำจัดวัชพืชมีอะไร 11 การป้องกันอันตรายจากการใช้สารกำจัดวัชพืชมีอะไร 12 ความหมายของรายละเอียดฉลากข้างขวดมีอะไร หัวข้อ 13 การใช้สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยมีอะไร หัวข้อที่ 14 ก็คือภาคผนวดวัชพืชบางชนิดในไร่อ้อย หัวข้อที่ 1 วัชพืชในไร่อ้อยทำไมต้องกำจัด วัชพืชแข่งแย่งแข่งขันอะไรกับอ้อย วัชพืชจะแข่งขันกับอ้อยในเรื่องแรกก็คือเรื่องของแสงแดด ต่อจากนั้นก็จะมีการแข่งแย่งในเรื่องของน้ำและปุ๋ย ซึ่งใช้ในการเจริญเติบโตของอ้อย วัชพืชทำความเสียหายแก่อ้อยอย่างไร เบื้องต้นก็จะทำให้ผลผลิตของอ้อยเสียหาย อันที่ 2 ก็คือคุณภาพหรือเปอร์เซ็นต์ความหวานของอ้อยจะลดลง อันที่ 3 ก็คือโรคและแมลง หมายถึงการที่หากมีวัชพืชขึ้นแล้ว อาจจะเป็นปัญหาเป็นที่หลบซ่อนอาศัยของโรคแมลงและสัตว์ศัตรูพืช การจัดการ เช่น การใส่ปุ๋ย การพรวน ถ้าหากมีวัชพืชเกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ และสุดท้ายก็คือสภาพแวดล้อมในไร่อ้อย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ขึ้นมามากมาย เช่น เกิดไฟไหม้ไร่อ้อย ความรุนแรงของวัชพืชในไร่อ้อย ขึ้นอยู่กับชนิดของวัชพืช ปริมาณวัชพืช ความยาวนานในการแข่งแย่งแข่งขัน และปัจจัยภายนอก ความรุนแรงของวัชพืชที่ขึ้นแข่งขันนั้น อันแรกก็คือขึ้นอยู่กับชนิดหรือประเภทของวัชพืช วัชพืชแต่ละชนิดมีความรุนแรงในการแข่งแย่งแข่งขันกับอ้อยที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจจะเป็นวัชพืชใบแคบ วัชพืชใบกว้าง วัชพืชวงกก วัชพืชยืนต้น วัชพืชล้มลุก ซึ่งจะมีการแยกอีกแบบหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นวัชพืชร้ายแรง หรือเป็นเพียงวัชพืชธรรมดา ความรุนแรงขึ้นอยู่กับปริมาณความหนาแน่นของวัชพืช หมายถึงว่าในแปลงปลูกอ้อยนั้นมีจำนวนหรือปริมาณของวัชพืชขึ้นมากน้อยเพียงใด ความหนาแน่นของวัชพืชร้ายแรงถ้าหากมีมากก็จะทำให้เกิดผลเสีย ความหนาแน่นของวัชพืชถ้าหากมีมากวัชพืชธรรมดาก็มีผลเสียลดลง ความหนาแน่นของวัชพืชร้ายแรงที่มีความหนาแน่นน้อยก็จะมีระดับแข่งแย่งแข่งขันระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัชพืชธรรมดาและมีการแข่งแย่งแข่งขัน ความหนาแน่นน้อยก็จะมีผลต่ออ้อยน้อยลง ความรุนแรงขึ้นอยู่กับความยาวนานในการแข่งแย่งแข่งขันของวัชพืช อันนี้ก็หมายถึงช่วงเวลาความยาวนานที่วัชพืชขึ้นแข่งแย่งแข่งขันโดยตรงกับอ้อย อันแรกก็อาจจะเป็นสภาพที่ว่ามีการปราศจากวัชพืชฤดูปลูก หมายถึงว่าเกษตรกรเข้าไปจัดการวัชพืชเป็นอย่างดี ก็จะทำให้ในช่วงตลอดอายุฤดูปลูกไม่มีวัชพืชเกิดขึ้นเลย ความยาวนานของวัชพืชที่ขึ้นแข่งแย่งแข่งขันตลอดฤดูปลูก อันนี้หมายถึงเกษตรกรไม่ได้เข้าไปจัดการวัชพืชเลย ก็จะปล่อยให้วัชพืชขึ้นแข่งแย่งแข่งขัน เราเรียกว่าการแข่งแย่งแข่งขันตลอดฤดูปลูก ความยาวนานในการแข่งแย่งแข่งขันระยะหลัง อันนี้ก็เปรียบเสมือนการที่ชาวไร่อ้อยนั้นมีการกำจัดนะครับ แล้วก็มีวิธีการปล่อยให้วัชพืชขึ้นที่แตกต่างกัน ความยาวนานในการแข่งแย่งแข่งขันระยะแรก หมายถึงการที่วัชพืชมีการแข่งแย่งแข่งขันระยะแรก และต่อจากนั้นเกษตรกรเข้าไปจัดการวัชพืช ปราศจากวัชพืชฤดูปลูก หมายถึงการปราศจากวัชพืชตลอดที่มีการเพาะปลูกอ้อย หรืออายุการปลูกอ้อย กรณีนี้ก็เกิดจากการที่มีการควบคุมและกำจัดวัชพืชตลอดฤดูปลูก หรืออาจจะเป็นสภาพที่เกษตรกรมีการใช้สารกำจัดวัชพืชแบบก่อนงอกและหลังงอก กรณีนี้จะเห็นได้ว่าปราศจากวัชพืชตลอดฤดูปลูก ผลผลิตของอ้อยก็จะสูง กรณีหนึ่งก็คือวัชพืชแข่งแย่งแข่งขันตลอดฤดูปลูก อันนี้ก็หมายถึงว่าตั้งแต่ปลูกอ้อยลงไปไม่ได้มีการกำจัดวัชพืชเลย ไม่มีการควบคุมวัชพืชเลย หรือไม่มีการใช้สารกำจัดวัชพืชแบบก่อนงอกและหลังงอก กรณีนี้จะมีวัชพืชขึ้นแข่งแย่งแข่งขันตลอดอายุการปลูกอ้อย ซึ่งจะทำให้อ้อยไม่ได้ผลผลิตหรือผลผลิตต่ำมาก ความยาวนานในการแข่งขันระยะหลัง หมายถึงมีการใช้สารกำจัดวัชพืช หรือมีการควบคุมวัชพืชในระยะก่อนงอก ต่อจากนั้น ก็จะมีการเข้าไปกำจัดวัชพืช หลังจากที่ได้มีวัชพืชเกิดขึ้น อันนี้หมายถึงว่าการที่ในความยาวนานในการแข่งแย่งแข่งขันระยะหลังนี้ ยิ่งยาว ก็จะทำให้ผลผลิตของอ้อยลดลง หรืออีกในหนึ่งก็คือปราศจากวัชพืชนานผลผลิตของอ้อยก็จะยิ่งสูงขึ้น ความยาวนานในการแข่งแย่งแข่งขันระยะแรก อันนี้เป็นกรณีที่ไม่ได้มีการควบคุมวัชพืชตั้งแต่เบื้องต้น เมื่อมีวัชพืชเกิดขึ้นในระยะหนึ่งก็จะเข้าไปกำจัดวัชพืช เรียกว่ากำจัดระยะหลังงอก หรือเป็นกรณีที่ ชาวไร่อ้อย ใช้สารกำจัดวัชพืชประเภทหลังงอก อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าวัชพืชที่ขึ้นแข่งขันยาวนานผลผลิตอ้อยก็จะยิ่งลดลงหรือต่ำลง ความรุนแรงขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก ในกรณีที่มีวัชพืชเกิดขึ้นในไร่อ้อยนะครับ เป็นชนิดที่แตกต่างกัน มีความหนาแน่นที่แตกต่างกัน และมีระยะเวลาที่แตกต่างกันนั้น ก็ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เช่น ฤดูกาล สภาพดิน ความอุดมสมบูรณ์ของดิน หรือการจัดการทั่วไป ทั้ง 4 อย่างนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้การแข่งแย่งแข่งขัน มีความรุนแรงที่แตกต่างกัน ความรุนแรงขึ้นอยู่กับอะไร อันนี้ก็เป็นสภาพรวมในแปลงปลูกอ้อยนะครับ ก็จะมีเรื่องของชนิดวัชพืชที่มีปัจจัยเป็นปัจจัยหนึ่ง ความยาวนานเป็นปัจจัยหนึ่ง ปริมาณวัชพืชเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง แล้วก็ปัจจัยภายนอก ซึ่งทั้งหมดนี้คือปัจจัยร่วมกัน จะเห็นได้ว่าชนิดของวัชพืชก็จะเป็นชนิดของวัชพืชใบแคบใบกว้าง วัชพืชกก วัชพืชยืนต้น วัชพืชล้มลุก ส่วนความยาวนานนั้นก็จะมีการแข่งแย่งแข่งขันตลอดปลูกฤดูปลูก การแข่งแย่งแข่งขันระยะหลัง และการแข่งแย่งแข่งขันระยะแรก ส่วนปริมาณก็จะหมายถึงความหนาแน่นของวัชพืช ซึ่งมีมากมีน้อย ปัจจัยภายนอกก็คือสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ลักษณะพิเศษของวัชพืชร้ายแรงในไร่อ้อย โดยทั่วไปแล้วนะครับ ในการแข่งแย่งแข่งขันของวัชพืชนั้น ก็ต้องดูให้ดีว่าวัชพืชที่ขึ้นแข่งแย่งแข่งขันนั้นเป็นวัชพืชแบบไหนชนิดไหน นะครับ ในที่นี้เราจะพูดถึงวัชพืชที่มีความรุนแรง หรือเรียกว่าวัชพืชร้ายแรงในไร่อ้อย คุณสมบัติทั่วไปของวัชพืชร้ายแรงก็คือ เป็นวัชพืชที่กำจัดยาก เติบโตเร็ว แข่งแย่งแข่งขันสูง ขยายพันธุ์มาก มีปริมาณมาก ทนทาน และเกิดปฏิกิริยาหรือกระบวนการที่เรียกว่าข่มพืชปลูกหมายถึงข่มอ้อย วัชพืชร้ายแรงแข่งขันกับอ้อยมีผลกระทบสูง จะเห็นได้ว่าวัชพืชร้ายแรงนั้น จะมีผลกระทบต่ออ้อยสูงมาก ถึงแม้ว่าจะมีปริมาณน้อย หรือมีการแข่งแย่งแข่งขันในระยะสั้นก็ตาม ทีนี้มาถึงเรื่องของชุดวิกฤต หรือว่าช่วงเวลาวิกฤตในการแข่งแย่งแข่งขันของวัชพืชร้ายแรงกับวัชพืชธรรมดา จะเห็นได้ว่าจุดวิกฤตของวัชพืชร้ายแรงนั้น ก็จะสั้นกว่าจุดวิกฤตของวัชพืชธรรมดา